จีเอ็มโอและสถานการณ์ปัจจุบัน จีเอ็มโอ คืออะไร จีเอ็มโอ ย่อมาจาก Genetically Modified Organisms GMO คือสิ่งมีชีวิตที่ถูกพัฒนา ปรับปรุงโดยเทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่ ซึ่งข้ามขอบเขตการผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ โดยเฉพาะในพืชที่มีการศึกษาทดลองอย่างกว้างขวาง เพื่อให้มีคุณสมบัติหรือคุณลักษณะตามที่ต้องการอย่างจำเพาะเจาะจง ซึ่งอาจมีชื่อเรียกแตกต่างกัน เช่น พืชดัดแปลงพันธุกรรม พืชดัดแปรพันธุกรรม พืชตัดต่อพันธุกรรม พืชไบโอเทค พืชเทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่ พืช จีเอ็มโอ พืช GM เป็นต้น กระบวนการปรับปรุงพืช GMO เริ่มจาก คัดเลือกชนิดพันธุ์พืชที่ต้องการปรับปรุง และคัดเลือกลักษณะที่ต้องการปรับปรุง จากนั้นคัดเลือกเทคนิคที่ใช้ในการถ่ายยีน โดยใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อให้ได้พืชที่ตรงตามลักษณะที่ต้องการปรับปรุง ยกตัวอย่างเช่น การถ่ายยีนต้านทานโรคในถั่วเหลือง โดยเทคนิคการถ่ายฝากยีนโดยตรง จะได้ถั่วเหลืองต้านทานโรค หรือการถ่ายยีนทนแล้งในข้าวโพด โดยใช้เทคนิคการถ่ายฝากยีนโดยใช้พาหะ จะได้ข้าวโพดทนแล้ง พืช GMO มีอยู่มากมาย มารู้จักพืช GMO กันดีกว่า ข้าวโพด มีการดัดแปลงพันธุกรรมข้าวโพดทั้งหมด 238 สายพันธุ์ ให้มีลักษณะการแสดงออกของลักษณะที่ต้องการ เช่น สายพันธุ์ที่ต้านทานแมลง สายพันธุ์ที่ต้านทานสารกำจัดวัชพืช สายพันธุ์ที่ทนแล้ง และสายพันธุ์ที่ให้ปริมาณผลผลิตสูง เป็นต้น ฝ้าย มีการดัดแปลงพันธุกรรมฝ้ายทั้งหมด 64 สายพันธุ์ ให้มีการแสดงออกของลักษณะที่ต้องการ เช่น สายพันธุ์ที่ต้านทานแมลง เช่น หนอนเจาะสมอฝ้าย สายพันธุ์ที่ต้านทานสารกำจัดวัชพืช เป็นต้น ถั่วเหลือง มีการดัดแปลงพันธุกรรมถั่วเหลืองทั้งหมด 41 สายพันธุ์ ให้มีการแสดงออกของลักษณะที่ต้องการ เช่น เพื่อให้ได้สายพันธุ์ที่ให้ปริมาณผลผลิตสูง สายพันธุ์ที่ให้ปริมาณผลผลิตสูง สายพันธุ์ที่มีไขมันชนิดอิ่มตัวน้อยลง สายพันธุ์ที่ต้านทานสารกำจัดวัชพืช ข้าว มีการดัดแปลงพันธุกรรมข้าวทั้งหมด 8 สายพันธุ์ ให้มีการแสดงออกของลักษณะที่ต้องการ เช่น สายพันธุ์ที่ทนแล้ง สายพันธุ์ที่ทนเค็ม สายพันธุ์ที่มีธาตุอาหารสูง เช่น เบต้าแคโรทีน ข้าวที่มีวิตามินเอสูง เป็นต้น มะละกอ มีการดัดแปลงพันธุกรรมของมะละกอทั้งหมด 4 สายพันธุ์ ให้มีการแสดงออกของลักษณะที่ต้องการ เช่น มะละกอที่ต้านทานโรคไวรัสใบด่างจุดวงแหวน สายพันธุ์ที่ยืดอายุการเก็บรักษาเพื่อการขนส่งระยะไกล มารู้จักสถานการณ์พืช GMO ในปัจจุบันกันดีกว่าค่ะ สถานการณ์พืช GMO ทั่วโลก ในปี 2562 มีการปลูกพืช GMO จำนวนทั้งสิ้น 24 ประเทศ และมีการนำเข้าอีก 43 ประเทศ ในปัจจุบันมีพืชดัดแปลงพันธุกรรมที่มีการอนุมัติให้ใช้ประโยชน์จำนวน 514 สายพันธุ์ทั่วโลก มีทั้งพืชไร่ ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ผล และไม้ยืนต้น สำหรับสถานการณ์พืช GMO ในประเทศเพื่อนบ้าน ในกลุ่มสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน มีดังนี้ ประเทศเมียนมา เมียนมานำเข้าและปลูกฝ้าย GMO เชิงการค้าได้ และมีพื้นที่ปลูกฝ้าย GMO ทั้งประเทศประมาณ 2 ล้านไร่ และเมียนมายังมีการส่งออกฝ้ายเป็นอันดับต้นๆของโลก ประเทศเวียดนาม เวียดนามมีการอนุญาตให้ใช้ข้าวโพด GMO เป็นอาหารมนุษย์และอาหารสัตว์จำนวน 18 สายพันธุ์ เวียดนามมีการอนุญาตให้ปลูกข้าวโพด GMO จำนวน 6 สายพันธุ์เพื่อใช้ในเชิงการค้าได้ และมีพื้นที่ปลูกข้าวโพด GMO ทั้งประเทศประมาณ 300,000 ไร่ ประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์อนุญาตให้ใช้พืช GMO เป็นอาหารมนุษย์ ได้แก่ ข้าวโพด ถั่วเหลือง คาโนล่า ชูการ์บีท และอื่นๆ รวมทั้งหมด 42 สายพันธุ์ ฟิลิปปินส์อนุมัติให้มีการเพาะปลูกข้าวโพด GMO เชิงการค้าได้ 9 สายพันธุ์ และมีพื้นที่ปลูกพืช GMO ประมาณ 4 ล้านไร่ ประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียมีพืช GMO ที่ผ่านการประเมินให้ใช้ในประเทศ 23 สายพันธุ์ ได้แก่ ข้าวโพด 10 สายพันธุ์ ถั่วเหลือง 8 สายพันธุ์ อ้อย 3 สายพันธุ์ มันฝรั่ง 1 สายพันธุ์ และโปรตีนไอซ์สตรัคริง 1 สายพันธุ์ นอกจากนี้ อินโดนีเซียยังมีการปลูกอ้อย GMO ทนแล้งในปี 2561 และได้ผลผลิตมากกว่าเดิม 20-30% สามารถชดเชยความต้องการน้ำตาลในประเทศได้ จนไม่ต้องนำเข้าน้ำตาล ประเทศมาเลเซีย มาเลเซียมีการนำเข้าคาร์เนชั่น GMO เพื่อนำมาพัฒนาสำหรับการปลูกเชิงการค้า มาเลเซียพัฒนาพืช GMO อีกหลายชนิดในงานวิจัย เช่น ข้าว ยางพารา และมะละกอ เป็นต้น ประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์มีการอนุญาตนำเข้าพืช GMO ที่ผ่านการอนุมัติการใช้ประโยชน์จากประเทศอื่นๆแล้ว มาเป็นอาหารสัตว์และอาหารมนุษย์ เช่น ข้าวโพด ถั่วเหลือง ฝ้าย คาโนล่า เป็นต้น สำหรับประเทศบรูไน ประเทศลาว และประเทศกัมพูชา ปัจจุบันทั้ง 3 ประเทศนี้ยังไม่มีการรายงานข้อมูลพืช GMO ประเทศไทย ไทยไม่อนุญาตให้ปลูกพืช GMO ในเชิงการค้า แต่สามารถให้นำเข้าพืช GMO เพื่อการศึกษาวิจัยได้ อย่างไรก็ตาม ไทยอนุญาตให้นำเข้าถั่วเหลืองและข้าวโพด เพื่ออุตสาหกรรมอาหารมนุษย์และอาหารสัตว์ ประโยชน์ของ GMO ได้แก่ ใช้ระยะเวลาสั้น สามารถปรับปรุงพันธุ์พืชให้มีคุณลักษณะตรงตามความต้องการ สามารถเพิ่มปริมาณผลผลิตพืชได้ในปริมาณมาก ผลผลิตที่ได้มีลักษณะและคุณค่าโภชนาการตรงต่อความต้องการของผู้บริโภค ช่วยลดการใช้สารเคมีกำจัดแมลงศัตรูพืชและโรคพืช ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการปรับปรุงพันธุ์มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และมีองค์ประกอบที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น ยืดอายุสินค้าเกษตร ช่วยลดการสูญเสียจากกระบวนการขนส่งระยะไกล เช่น มะเขือเทศสุกช้า กล้วยไม้เหี่ยวช้า ช่วยลดต้นทุนการผลิต เช่น การปลูกพืชที่ทนต่อสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม อาทิ พืชทนแล้ง พืชทนเค็ม พืชทนน้ำท่วม ช่วยเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันทางการค้า เช่น การทำให้เกิดสีสันใหม่ การเกิดสายพันธุ์ใหม่ การเกิดลวดลายใหม่ เป็นต้น สำหรับข้อกังวลทางด้าน GMO ได้แก่ กังวลว่าพืชพื้นเมืองลดจำนวนลงจากการผสมข้ามระหว่างพืช GMO และพืชปกติ รวมทั้งพืชป่าใกล้เคียง มีความกังวลว่าสารจากพืช GMO จะกระทบต่อสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติ เช่น ผลกระทบจากยีนต้านทานสารปฏิชีวนะที่ใช้ในกระบวนการปรับปรุงพันธุ์พืช มีความกังวลว่าผลกระทบจากยีนต้านทานสารปฏิชีวนะในพืช GMO อาจส่งผลต่อความปลอดภัยในการบริโภค และการเกิดการแพ้ในผู้บริโภค และมีความกังวลอีกว่าจะเกิดความเสี่ยงในการแพร่กระจายหรือปะปนของพืช GMO เนื่องจากไม่สามารถควบคุมทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพืช GMO จากข้อกังวลดังกล่าว เรามาอธิบายข้อกังวลด้วยหลักวิทยาศาสตร์กันดีกว่าค่ะ 1. คำถามที่ว่าการผสมข้ามระหว่างพืช GMO และพืชปลูกปกติ รวมถึงพืชป่าใกล้เคียง อาจทำให้ได้รับยีนที่มีความทนทานสารกำจัดวัชพืช หรือต้านทานสารปฏิชีวนะ อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม สำหรับในประเด็นนี้มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก และการบริหารการจัดการเพาะปลูกอย่างเหมาะสม สามารถช่วยป้องกันการเกิดได้ 2. ความกลัวที่เกิดจากยีนต้านทานสารปฏิชีวนะในพืช GMO จะส่งต่อเข้าสู่ร่างกาย หรือถ่ายทอดให้กับแบคทีเรียในร่างกาย สำหรับประเด็นนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยกว่า 1 ใน 100 ล้านล้าน และพืชไบโอเทคที่อนุญาตใช้เชิงการค้าแล้ว ต้องผ่านการประเมินหลายขั้นตอนกว่าจะได้รับอนุมัติให้ใช้ประโยชน์ได้ และในปัจจุบันเทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่เลิกใช้ยีนต้านทานสารปฏิชีวนะในการปรับปรุงพันธุ์แล้ว สำหรับข้อสุดท้าย การเคลื่อนย้ายยีนไปยังสิ่งมีชีวิตอื่นที่ไม่มีความใกล้ชิด การเคลื่อนย้ายยีนไปยังพืชที่มีความใกล้ชิดโดยผ่านละอองเกสร และผลที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจของการปลดปล่อยพืช จีเอ็มโอ สู่สิ่งแวดล้อม และความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศวิทยา ในประเด็นนี้ ทุกประเทศมีระบบการประเมินความปลอดภัยก่อนอนุญาตให้ใช้ประโยชน์จากพืช จีเอ็มโอ เชิงการค้า และปลดปล่อยสู่สิ่งแวดล้อม สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ ด้านการตรวจวิเคราะห์พืชและสินค้าพืชดัดแปลงพันธุกรรม ติดต่อ กลุ่มวิจัยพัฒนาการตรวจสอบพืชและจุลินทรีย์ดัดแปรพันธุกรรม สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ หมายเลขโทรศัพท์ 02 579 1533 ถึง 5 ด้านเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านพืชและจุลินทรีย์ ติดต่อ กลุ่มวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตร สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ หมายเลขโทรศัพท์ 02 904 6885 ถึง 6 ด้านการควบคุมกำกับดูแลห้องปฏิบัติการทดสอบสินค้าเกษตรและอาหารด้านพืช ติดต่อ กองพัฒนาระบบรับรองมาตรฐานสินค้าพืช หมายเลขโทรศัพท์ 02 940 6362 ถึง 3